สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวัฏจักรคาร์บอนของพืช ซี สี่ นะคะ หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร จากคลิปก่อนๆนะคะ ที่ใครได้ดูมาหรือว่าจากในห้องเรียนนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย คุณครูสอนเรื่องการสร้างน้ำตาลของพืชใช่ไหมคะ ซึ่งการสร้างน้ำตาลคือการสร้างกลูโคส โดยที่พืชเนี่ยเกิดกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ อันนี้สิ่งที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ก็คือว่าพืชมี อาร์ ยู บี พี รออยู่แล้วในเซลล์ของพืชใช่ไหมคะ ซึ่ง อาร์ ยู บี พี มีสารเป็นสารที่มีคาร์บอนห้าอะตอมใช่ไหมคะ ถ้ายังจำได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า อันนี้คือฟอสเฟตนะ ตัว อาร์ ยู บี พี นะคะ จะรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะ แล้วก็จะได้สารที่ไม่เสถียรตัวหนึ่งออกมา ซึ่งไม่เสถียรแปลว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้นะคะ หลังจากนั้นมันจะเปลี่ยนตัวเองค่ะ เป็นสารที่เสถียรนะคะ ซึ่งมีคาร์บอนสามอะตอม เราเรียกมันว่า พี จี เอ โดยสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมหรือ พี จี เอ ตัวนี้เป็นสารเสถียรตัวแรกหรือผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ได้จากกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้ พี จี เอ คืออะไร ถ้าคุณครูยังเอ่อไม่ได้บอกนะคะ ขออนุญาตบอกกันตรงสไลด์นี้เลยนะคะว่า พี จี เอ ค่ะ เขามีชื่อเต็มว่า Phosphoglycerate อันนี้ตัว G นะ หรือ Phosphoglyceric acid ก็ได้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าพืชที่ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะคะ ได้ พี จี เอ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรก เราจะเรียกเขาว่าพืช ซี สาม ค่ะ คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกมีคาร์บอนสามอะตอมนั่นเองนะคะ คือเส้นสีม่วงเนี่ยสามอะตอมเนาะ พืชเหล่านี้นะคะ ก็คือกลุ่มพืชทั่วไปเลยค่ะ เช่น มะม่วง มะพร้าว มะนาว ส้มโอ ทั่วไปเลยนะคะ เราเรียกว่าพืชทั่วไปก็ได้ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวแรกเป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมเนาะ หลังจากนั้น พี จี เอ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็น จี สาม พี หรือ พี จี เอ แอล ใช่ไหมคะ ซึ่ง พี จี เอ แอล เนี่ยมีชื่อยาวๆเต็มๆนะ ว่า Phosphoglyceraldehyde ค่ะ Phosphoglyceraldehyde Glyceraldehyde ฉะนั้นคุณครูอ่ะชอบเรียกแบบชื่อย่อของเขามากกว่านะคะ ส่วน จี สาม พี นะคะ คือสิ่งเดียวกันกับ พี จี เอ แอล นั่นแหละ มันเป็นชื่อได้สองอันเลยนะคะ จี สาม พี เองก็มีชื่อเต็มเหมือนกันนะ Glyceraldehyde ไตร ฟอสเฟตเลยค่ะ ชื่อยาวไหม ซึ่งสารตัวนี้นะคะก็จะถูกนำไปสร้างเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะกลับไปเป็น อาร์ ยู บี พี วนแบบนี้เป็นวัฏจักรนะคะ เราพอเข้าใจแล้วเนาะว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการสร้างน้ำตาลหรือวัฏจักรคาลวินใช่ไหมคะ และวันนี้ครูพูดถึงพืช ซี สี่ คืออะไรกัน พืช ซี สี่ คือพืชที่ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แล้วได้สารที่มีคาร์บอน สี่ อะตอมค่ะ และแน่นอนว่ามันไม่ใช่ พี จี เอ แล้วถูกไหมคะ เพราะ พี จี เอ มีคาร์บอนแค่ สาม อะตอม ฉะนั้นพืช ซี สี่ จึงเป็นพืชที่แตกต่างออกไปค่ะ เราจะเรียกมันง่ายๆว่าเป็นพืชทนร้อนหรือพวกพืชไร่พืชสวนก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะ พืชที่มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ รวมกับ พี จี เออโทษ รวมกับ อาร์ ยู บี พี แล้วได้ พี จี เอ อันเนี้ยเรียกว่าพืช ซี สาม นะคะ โครงสร้างของพืช ซี สาม ก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ที่เราเคยตัด cross section ดูใบของเขาแล้วนะคะ ทีนี้มันจะมีพืชอีกบางกลุ่มค่ะ ที่มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว ได้สารที่มีคาร์บอน สี่ อะตอมเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ เราจะเรียกเขาว่าพืช ซี สี่ ตัวอย่างในรูปนี้ก็คืออ้อยกับข้าวโพดนะคะ อ้อยกับข้าวโพด ทีนี้ลักษณะสำคัญของพืช ซี สี่ ก็คือ bundle sheath เนี่ยมีคลอโรพลาสต์สะสมอยู่ข้างในด้วยนะคะ bundle sheath มีคลอโรพลาสต์และมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง ฉะนั้นวงวัฏจักรเนี่ยจะเจอ ซี โอ ทู เนี่ยสองจุดด้วยกัน จะเจอ ซี โอ ทู สองจุดด้วยกัน ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่ตรงนี้ในพืช ซี สาม เราจะเจอ ซี โอ ทู แค่จุดเดียวเห็นไหมคะ จากอากาศเข้ามาสู่ใบของพืชแค่จุดนี้จุดเดียวนะคะ เราเรียกว่าการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งครั้งค่ะในพืช ซี สาม ทีนี้พืช ซี สี่ ครูขาหนูลืมไปแล้วค่ะ bundle sheath cell คืออะไร เอาง่ายๆ ตัวโครงสร้างในการลำเลียงเนี่ยคือไซเลมกับโฟเอมใช่ไหมคะ ซึ่งครูบอกว่าไซเลมกับโฟเอมเนี่ยเขาจะต้องอยู่ใกล้กันเสมอใช่ปะอยู่ชิดติดกัน แล้วก็จะมีเซลล์ชั้นหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ในการมัดรวมไซเลมกับโฟเอมเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ เซลล์ที่ทำหน้าที่มัดรวมไซเลมกับโฟเอมเข้าด้วยกันนั่นแหละค่ะ คือ bundle sheath cell นะคะ bundle sheath cell อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ภาพตรงนี้ก่อนละกัน เราจะเห็นตัวของพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ นะคะ สไลด์นี้มีอยู่ในเอ่อชีทที่คุณครูให้ไปนะคะ หนูดูนะ อันนี้คือชั้นมีโซฟิลทั่วๆไปเนาะ นี่คือไซเลมกับโฟเอมมัดรวมกัน นี่คือไซเลมกับโฟเอมมัดรวมมัดรวมกัน เป็นท่อสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นพืช ซี สาม นักเรียนดูนะ ชั้น bundle sheath ครูขอวงด้วยสีแดงละกัน ชั้น bundle sheath ของเขาเนี่ยจะเป็นชั้นที่ไม่มีคลอโรพลาสต์ ฉะนั้นเขาก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่คือ bundle sheath ของเขานะคะ bundle sheath อ่าสีน้ำเงินละกัน ส่วน bundle sheath ในพืช ซี สี่ ค่ะทุกคน bundle sheath ในพืช ซี สี่ เขาจะมีการสะสมคลอโรพลาสต์เห็นไหมคะ มีการสะสมคลอโรพลาสต์อยู่ในนี้ ฉะนั้นโครงสร้างที่ต่างกันนี้จึงทำให้เกิดการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือการสร้างน้ำตาลของพืชสองชนิดเนี่ยต่างกัน พืช ซี สาม คือพืชทั่วไปเลยเนาะ มะม่วงมะพร้าวมะเอ่อมะนาวส้มโออะไรอย่างเงี้ยนะ พืช ซี สี่ คือพืชทนร้อนละกัน เช่นกลุ่มของพืชไร่นะคะเอ่ออ้อยข้าวโพดอะไรพวกนี้นะ เป็นตัวอย่างพืช ซี สี่ นะคะ ฉะนั้นโครงสร้างที่ต่างกันเขาก็จะตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ต่างกันไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์กันนะคะ โอเค อันดับแรกการตรึงของพืช ซี สาม ครูบอกไปแล้วเนาะว่า อาร์ ยู บี พี เจอกับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ หนึ่ง ครั้ง ได้ตัวของ พี จี เอ และไปสร้างเป็นน้ำตาลได้เลยจบใช่ไหมคะ เจอคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งครั้ง สร้างน้ำตาลจบ แต่ถ้าเป็นพืช ซี สี่ ไม่ใช่ค่ะ พืช ซี สี่ มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง อ่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ เป็นชั้นนี้ค่ะ มีโซฟิล คุณครูเขียนวงหมายเลขหนึ่งไว้นะคะ นักเรียนสังเกตนะนี่คือพืชนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพของปากใบแล้วกันเนาะ ปากใบค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปปุ๊บจะเจอชั้นนี้ก่อนนะ เป็นชั้นมีโซฟิลนะคะ มีโซฟิลเป็นชั้นที่มีสีเขียวเข้มๆนะ เอ่อ มีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในชั้นนี้มากที่สุดนะคะ ชั้นหมายเลขหนึ่งคือชั้นมีโซฟิลนะคะ ส่วนชั้นหมายเลขสองที่คุณครูกำลังเขียนตอนนี้นะคะ คือชั้นของ bundle sheath แต่ว่าเรายังไม่พูดถึงมันในสไลด์นี้นะ และส่วนนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือไซเลมกับโฟเอมนะคะ ทีนี้มาดูมีโซฟิลเซลล์กันบ้างว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อปากใบเปิดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป จะไปที่ชั้นมีโซฟิลก่อนนะคะ ในพืช ซี สี่ นะ ในพืช ซี สี่ มีสารที่รออยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่ อาร์ ยู บี พี แล้วนะคะ ไม่ใช่ อาร์ ยู บี พี แต่มันจะเป็น พี อี พี เปป ตรงนี้ค่ะ พี อี พี ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอนแค่ สาม อะตอม ถ้าเป็น อาร์ ยู บี พี เนี่ย เขาเป็นคาร์บอน ห้า นะคะ บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งเนี่ย เขาก็จะเป็นคาร์บอนหกเลยใช่ไหม สารที่ได้ ถ้ายังจำได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพืช ซี สี่ ค่ะ ไม่ได้มี อาร์ ยู บี พี รอ แต่จะเป็น พี อี พี เป็นสารที่มีคาร์บอน สาม อะตอม พอคาร์บอน สาม อะตอม รวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่เข้าทางปากใบฟึบเข้าไป ครูถามว่าได้สารที่มีคาร์บอนกี่อะตอมคะ ใช่ สาม อีกไหม ไม่ใช่แล้ว และไม่ใช่ หก ด้วย จะเป็นสารที่มีคาร์บอนทั้งหมด สี่ อะตอมค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ สาม อันนี้ หนึ่ง นะ รวมกันนะ สาม บวก หนึ่ง ก็กลายเป็น สี่ นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ได้จึงมีคาร์บอน สี่ อะตอมค่ะ เราเรียกมันว่า เราเรียกมันว่า โอ เอ เอ หรือ ออกซาโลอะซิเตต เห็นชัดไหม ออกซาโลอะซิเตต ชื่อย่อของเขาคือ โอ เอ เอ นะคะ โอ เอ เอ นะ เท่ากับ ซี สี่ นะคะ มีคาร์บอน สี่ อะตอม เอนไซม์ที่ใช้ในการเร่งปฏิกิริยานี้ชื่อว่า พี อี พี หรือ เปปคาร์บอกซิเลส นะคะ โอเคเนาะ สามบวกหนึ่งเป็น สี่ นะคะ นี่นะ ทีนี้ตัวนี้ค่ะ โอ เอ เอ นี้นะคะ จะถูกเปลี่ยนไปเป็นสารอีกตัวหนึ่งค่ะ ถูกเปลี่ยนโครงสร้างของเขาเปลี่ยนไปแต่จำนวนคาร์บอนเหมือนเดิมนะ หนูดูนี่ คาร์บอนมีสี่อะตอมเหมือนเดิมนะคะ การที่จะเปลี่ยนโครงสร้างเขาได้ก็ต้องใช้พลังงานเข้ามาเปลี่ยนนะ พลังงานที่ได้จากปฏิกิริยาแสงนะคะ โอ เอ เอ จะเปลี่ยนไปเป็นมาเลตค่ะ จากนั้นมาเลตเดิมที่มันอยู่ในชั้นหมายเลขหนึ่ง ดูดูนะ ชั้นหมายเลขหนึ่งคือชั้นมีโซฟิลใช่ปะ มันก็จะส่งมาเลตเข้าไปหาชั้นหมายเลขสองค่ะ ชั้นหมายเลขสองซึ่งเป็นชั้นของ bundle sheath ค่ะ ต่อไปมาเลตจะเข้าไปในชั้น bundle sheath แล้วนะคะ เรามาดูที่สไลด์ต่อไปค่ะ ชั้น bundle sheath หมายเลขสองนะคะ ชั้น bundle sheath หมายเลขสองที่ครูเขียนไว้เนี่ยนะ เขาจะอยู่ชิดติดกับไซเลมโฟเอมนะคะ และ bundle sheath ของพืช ซี สี่ จะมีสีเขียวเพราะมีคลอโรพลาสต์นะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะ เกิดอะไรขึ้น มาเลตจากมีโซฟิลเข้ามาปุ๊บ นักเรียนขาดูนะ เดิมที่มันมีคาร์บอนสี่อะตอม หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะมีการปล่อยคาร์บอนหนึ่งอะตอมออกมาในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เห็นไหมคะ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้จะเข้าสู่วัฏจักรคาลวิน เฮ้ย คุ้นจังเลยอะค่ะครู วัฏจักรคาลวินคือการสร้างน้ำตาลนั่นแหละ มี อาร์ ยู บี พี มีอะไรอย่างเงี้ยรออยู่นะคะ กลายเป็นกลูโคสที่ได้เป็นผลลัพธ์ออกมา ตัวนี้นะ มาเลตมีคาร์บอนสี่ คาร์บอนหนึ่งตัว นำมาใช้ในการสร้างน้ำตาล มีสี่ใช้ไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง และสาม สารที่มีคาร์บอนสามอะตอมตัวนี้เราเรียกมันว่าไพรูเวต มันก็จะกลับไปที่เดิมไปที่ชั้นมีโซฟิลนะคะ ไปที่ชั้นมีโซฟิลเพื่อไปเปลี่ยนตัวเองเป็นเป๊ปแล้วก็ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเดิมทุกประการ ฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะเจอคำว่าคาร์บอนไดออกไซด์สองจุดด้วยกัน จุดที่หนึ่งครูย้อนกลับนะคะ จุดที่หนึ่งคือจุดนี้ค่ะ เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้มาจากอากาศนะคะ จากชั้นบรรยากาศ และจุดที่สองเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากมาเลตค่ะ ซึ่งมาเลตเขาปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็นำไปสร้างเป็นน้ำตาล อีกสามตัวก็นำไปกลับไปเป็นเป๊ปเพื่อไปตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ นั้นเกิดสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเกิดที่มีโซฟิล ครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ bundle sheath cell แต่ถ้าเป็นพืช ซี สาม เช่นมะม่วงมะพร้าวมะนาวส้มโอ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่มีโซฟิลรอบเดียวจบ คาลวินตรงนี้ก็อยู่ที่มีโซฟิลรอบเดียวจบ แต่พืช ซี สี่ ไม่ใช่ พืช ซี สี่ ตรึงครั้งแรกมีโซฟิลก่อนแล้วปล่อยลงมาหรือเข้าไปตรงนี้เห็นไหม จากหนึ่งเข้าไปหาสอง คือเข้าไปหา bundle sheath และมีการสร้างน้ำตาลเกิดว่าจากคาลวินที่ชั้น bundle sheath จากนั้นก็จะส่งน้ำตาลเข้าสู่โฟเอมตรงนี้ เข้าใจไหมคะ ทีนี้ถ้าคุณครูเอาหมายเลขหนึ่งตรงนี้กับหมายเลขสองตรงนี้นะคะ มารวมกันเราก็จะได้สไลด์นี้ค่ะ นักเรียนดูสไลด์นี้นะคะ อันนี้สรุปค่อนข้างเข้าใจเลยทีเดียว ชั้นแรกคือชั้นมีโซฟิลนะคะครูเขียนหมายเลขหนึ่งไว้นะ นี่นะชั้นมีโซฟิลนะคะ ชั้นที่สองคือชั้นของ bundle sheath นะคะ อยู่ตรงนี้นะ อ่ะโอเค หมายเลขหนึ่งคือมีโซฟิลอ่ะครูเขียนสีแดงแล้วกัน หมายเลขหนึ่งคือมีโซฟิลอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นชั้นที่อยู่ใกล้กับปากใบมากกว่าเนาะ ส่วนหมายเลขสองคือชั้น bundle sheath จะเป็นชั้นที่อยู่ใกล้กับไซเลมโฟเอม อันนี้คือไซเลมบวกโฟเอมนะคะโอ้ยไซเลมบวกโฟเอมนะคะ ฉะนั้นหมายเลขหนึ่งค่ะ เมื่อปากใบเปิดปุ๊บ คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนี่เห็นไหม คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ จะเข้าไปทางปากใบปุ๊บ ไปเจอกับใคร ไปเจอกับเป๊ปค่ะ พี อี พี เป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอม ได้ผลิตภัณฑ์ตัวแรกมีคาร์บอนสี่ เห็นไหมคะ ซี สี่ ตรงนี้นะ ซึ่ง ซี สี่ ตรงนี้เราเรียกมันว่า โอ เอ เอ ออกซาโลอะซิเตต โอ เอ เอ จะเปลี่ยนไปเป็นมาเลตแล้วเข้าไปข้างในไหนคะ เข้าไปข้างในหมายเลขสองค่ะ จากหมายเลขหนึ่งชั้นมีโซฟิล เข้าไปในหมายเลขสองเป็นชั้น bundle sheath เข้าไปทำไม เข้าไปเพื่อสร้างน้ำตาลที่นี่ค่ะ ฉะนั้นมาเลตจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาหนึ่งเพื่อผลิตน้ำตาลในวัฏจักรคาลวินเหมือนพืช ซี สาม เลยนะคะ เกิดวัฏจักรคาลวินปุ๊บได้น้ำตาลเก็บไปใช้เลย โอเคปะ จาก ซี สี่ นะคะ ใช้ไปหนึ่งเหลือ ซี สาม นี่ค่ะ ซี สาม ตรงนี้ก็จะย้อนกลับไปเพื่อเปลี่ยนเป็นเป๊ปและไปตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศอีก ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวของโครงสร้างสารนะคะ เราจะต้องใช้พลังงานค่ะในการเปลี่ยน ซึ่งพลังงานตรงนี้มาจากปฏิกิริยาแสงที่พืชรับเอาแสงอาทิตย์ แล้วก็มาผลิตเป็น เอ ที พี กับ เอ็น เอ ดี พี เอช นะคะ ฉะนั้นในพืช ซี สี่ จึงเกิดเหตุการณ์ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศนะคะ กระบวนการนี้เกิดขึ้นที่มีโซฟิล ครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ bundle sheath cell ถึงจะได้น้ำตาลหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นพืช ซี สาม แล้วเป็นยังไง พืชทั่วไป แกดูสิ ชั้น bundle sheath เขาอะไม่มีคลอโรพลาสต์ถูกไหมคะ ไม่มีความเขียวใดๆ ทุกอย่างจึงเกิดขึ้นที่มีโซฟิล Calvin cycle เกิดขึ้นที่นี่รอบเดียวจบนะ ในพืช ซี สาม ฉะนั้นพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ ต่างกันตรงนี้ค่ะ คุณครูได้ให้สไลด์ลงไปด้วยนะตรงเนี้ย นักเรียนจะดูค่อนข้างจะเข้าใจแต่ก็ยังไม่รู้จักตัวนี้เนาะพืช ซี เอ เอ็ม นะคะ ฉะนั้นละไว้ในฐานที่งงๆไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ อีพืช C ซี เอ เอ็ม อย่าเพิ่งไปดูนะคะ มาดูพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ พืช ซี สาม นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่มีโซฟิลรอบเดียวจบเห็นไหมคะ ส่วนพืช ซี สี่ ไม่ใช่ คาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศมาเจอกันที่มีโซฟิลก่อน แล้วค่อยส่งนะคะ ไปที่ bundle sheath แล้วเกิดวัฏจักรคาลวินที่ bundle sheath ได้กลูโคสนะคะ ฉะนั้นการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในพืช ซี สาม หนึ่งครั้ง พืช ซี สี่ สองครั้งค่ะ ทันนะคะ สไลด์นี้เองคุณครูก็มีเปรียบเทียบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ bundle sheath ค่ะของพืช ซี สี่ มีคลอโรพลาสต์เห็นไหมคะ ฉะนั้นจำนวนครั้งที่ต่างกันจึงเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ มีโซฟิลกับ bundle sheath นะคะ สิ่งที่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกต่างกันนะคะ พืช ซี สาม ผลิตภัณฑ์ตัวแรกมีคาร์บอนสามอะตอม พืช ซี สี่ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกมีคาร์บอนสี่อะตอมค่ะ โอเค ตรงนี้พอเข้าใจนะคะ ฉะนั้นสไลด์ที่คุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนคือสไลด์นี้ค่ะ สไลด์นี้เลยนะคะ ดอกจันไว้เลยค่ะว่าพืช ซี สี่ ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้งนะคะ ซี สี่ ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง ที่มีโซฟิล อันนี้เจอในข้อสอบแน่นอนทุกคน และชั้นที่สองค่ะคือ bundle sheath เขียนไม่พอทุกคน ตรงนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกต่างนะ เพราะว่ามันเป็น ซี สี่ ก็จะมีคาร์บอนสี่อะตอม แต่ผลลัพธ์ท้ายที่สุดที่มันต้องการสร้างก็คือน้ำตาลเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนก็ต้องการสร้างน้ำตาลเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ค่ะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนหวังว่าจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ ครูก็จะพูดถึงพืช ซี เอ เอ็ม ต่อนะคะ